กราบนมัสการค่ะ ถ้าไม่มีกิจกรรมนี้ก็คือเหมือนกับว่า พระก็จะมีแต่ข่าวที่ไม่ดี เพราะถูกเขานำเสนอแต่สิ่งไม่ดีไปเรื่อยๆเลยค่ะ เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ มันคือเหมือนกับว่าเป็นการทำลายพระพุทธศาสนาแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยจริงๆค่ะ คือสมัยก่อนนะหนูยังมองภาพประเทศอินเดียไม่ออกเลยนะคะว่าเอ๊ะทำไมประเทศอินเดียจากที่เคยเจริญรุ่งเรืองทางพุทธศาสนามากเลยค่ะแบบว่าเจริญรุ่งเรืองกว่าประเทศไทยแล้วด้วยซ้ำอะค่ะ และอีกอย่างนะคะ ในยุคสมัยต้นๆของอินเดียค่ะ มีพระอรหันต์เต็มไปหมดเลยค่ะ เต็มแผ่นดินเลย นึกไม่ออกเลยค่ะว่าจากพระอรหันต์ที่เต็มแผ่นดินขนาดนั้น แต่เอ๊ะวันหนึ่งแทบจะหาพระไม่ได้แล้วนะคะ แล้วศาสนาพุทธก็หายไปกลายเป็นศาสนาอื่น ปรากฏว่ากลายเป็นว่าศาสนาพุทธหายไปหมดเลย หรือแม้กระทั่งสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานกลายเป็นที่รกร้างว่างเปล่าแบบ นึกภาพไม่ออกเลยว่าศาสนาพุทธเนี่ยจะออกไปจากประเทศอินเดียได้ยังไง เพราะว่าพระอรหันต์เต็มแผ่นดินขนาดนั้น แล้วลองได้มามองดูประเทศไทยของเราตอนนี้ค่ะ ประเทศไทยไม่ได้มีพระอรหันต์เต็มแผ่นดินเหมือนประเทศอินเดียด้วยซ้ำนึกภาพไม่ออกเลยว่าเอ๊ะสักวันหนึ่งศาสนาพุทธมันจะหายไปได้ยังไง มันจะเสื่อมศรัทธาหรือว่าศรัทธาของชาวพุทธจะสลายหายไปได้ยังไงอะค่ะ ตอนนั้นนึกไม่ออกจริงๆนะคะ แต่พอมาตอนนี้ค่ะ โอ้โห ข่าวที่โจมตีพระสงฆ์คือเยอะมากๆ เรียกได้ว่ามีแต่ข่าวที่โจมตีพระสงฆ์จริงแล้วนักบวชของทุกศาสนาค่ะ ก็คงจะมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีคงเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็คงจะมีทั้งคนที่ฝึกตัวได้กับฝึกตัวไม่ได้มันคงจะเป็นเรื่องปกติอะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ควรที่จะเอามาประจานหรือเอามาขยายจนดังไปทั่วประเทศแบบนี้ จนพระที่ดังๆ คือกลายเป็นพระที่ไม่ดีไปแล้วอะค่ะ ถูกกลบไปด้วยข่าวของพระที่ไม่ดี คือกลายเป็นว่าทุกวันนี้คือเราเห็นพระก็จะนึกถึงแต่พระที่ไม่ดี แทบจะไม่มีใครที่นึกถึงพระที่ดีๆแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะทำให้เห็นภาพเลยค่ะว่าศาสนาพุทธของประเทศไทยเราอะค่ะ จะถูกทำลายลงไปได้ยังไงโหถ้าเป็นแบบนี้นะสักวันหนึ่งศาสนาพุทธคงหายไปจากประเทศไทยเหมือนประเทศอินเดียแน่นอนเลยพอเหมือนเราได้เสพสื่ออะค่ะหรือว่าได้ฟังข่าวคราวที่ไม่ดีของพระสงฆ์ที่ไม่ดีออกมาตลอดต่อเนื่องเลยอะค่ะ มันทำให้เหมือนเวลาที่เรามองพระค่ะ เราก็จะรู้สึกว่าแบบเหมือนกลายเป็นว่ามองพระไม่ดีไปแล้วอะค่ะพระคุณเจ้าที่ฟังสื่ออยู่อาจจะรู้สึกเหมือนกับหนูไหมคะว่าเหมือนแบบโยมมีแต่จับผิดหรือเปล่าแบบโยมมองไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกลายเป็นว่าตอนนี้ถูกเหมารวมภาพของพระสงฆ์ว่าเป็นแบบเป็นไม่ดีไปแล้ว เพราะว่าเรารับสื่อมาโดยตลอดเลยอะค่ะ กลับมารู้สึกว่าเอ๊ะแล้วความรู้สึกของพระสงฆ์ที่ดีๆในประเทศอะค่ะยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยท่านจะรู้สึกยังไงทำให้กลับมารู้สึกเลยเอ้ยความรู้สึกของพระพุทธศาสนามันยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะแบบว่ามันไม่ได้และไม่ดีและที่ไปปล่อยให้เป็นแบบนี้โครงการนี้วันนี้ที่จะเกิดขึ้นมาค่ะ ไม่มีไม่ได้แล้ว ไม่มีก็เท่ากับว่าต่อไปค่ะ เราจะไม่มีศาสนาพุทธอีกแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ พระคุณเจ้าทุกรูปนะคะ ทั่วประเทศไทยเลยแล้วก็ทั่วโลกนะคะ เมตตาช่วยกระจายข่าวบุญนี้นะคะ ช่วยกระจายข่าวนี้ต่อนะคะ ถึงพระคุณเจ้ารูปอื่นๆ มาเป็นพลังของพระสงฆ์ที่เป็นผู้นำของพุทธบริษัท4เป็นผู้นำของพุทธศาสนิกชนที่จะมาร่วมกันฟื้นฟูกอบกู้พระพุทธศาสนา ด้วยการที่เพียงแค่มีโทรศัพท์มือถือ เราก็มารวมพลังกันได้ค่ะ เข้ามาร่วมได้เลยนะคะ แค่แอดไลน์เข้ามา และในวันที่ 22 เมษายนนี้ค่ะ เวลา 2 ทุ่ม 2 นาที เราจะมารวมกันนะคะ ผ่านทางออนไลน์ มาเป็นพลังของพุทธบริษัท 4 โดยมีพระภิกษุสงฆ์เป็นผู้นำของพุทธบริษัท 4 เนี่ยแหละค่ะ ที่จะมารวมกันหมดเลยนะคะ รวมกันเพื่อมาสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ซึ่งเป็นธรรมะที่แท้จริง แล้วก็ญาติโยมเนี่ยเขาก็จะไปชวนกันมาให้ได้ 1 ล้านคนด้วยค่ะ มารวมกันให้ได้ 1 ล้านคนแล้วพุทธศาสนาของเราค่ะ ถึงจะกลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง เพราะว่าเพจธรรมล้านดวงของเรานะคะ มีอุดมการณ์แล้วก็ความเชื่อที่ว่าการเผยแผ่ธรรมะที่ดีที่สุดเนี่ยค่ะ ไม่ใช่แค่การพูดอย่างเดียว แต่เป็นการลงมือทำให้ดูเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดี มีค่ามากกว่าคำพูดเป็นล้านล้านคำเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าชาวพุทธมารวมกันสวดธรรมจักรนั่งสมาธิ ซึ่งการสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิเนี่ยเป็นสิ่งที่ปฏิบัติแล้วได้กุศลสูงสุด เราต้องมาทำให้ดูค่ะ เราถึงต้องใช้พลังของชาวพุทธ 1 ล้านคน เพื่อเป็นพลังของโซเชียล เพราะเดี๋ยวนี้ค่ะ อะไรก็โซเชียลไปหมดเลย จากกระแสที่ดีๆ ก็มาจากโซเชียล กระแสไม่ดีก็มาจากโซเชียล เหมือนกันค่ะกับกระแสของพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาของเราอะค่ะ ก็จะล่มสลายไปได้ก็เพราะโซเชียลนี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้น ศาสนาพุทธจะเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งได้เนี่ยค่ะ เราก็ต้องใช้โซเชียล ถึงต้องใช้พลังของชาวพุทธ 1 ล้านคนจริงๆ ที่จะต้องเป็นต้นบุญต้นแบบเป็นตัวอย่างที่ดี โดยมีพระภิกษุสงฆ์แสนแสนรูปที่จะมาเป็นผู้นำของพุทธบริษัท 4 ที่จะมาช่วยกันฟื้นฟูกอบกู้พระพุทธศาสนาในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ พระคุณเจ้าทุกๆรูปต้องมาให้ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าพระสงฆ์ทุกรูปนะคะ ตื่นตัวกันหมดออกมาแสดงพลังออกมาแสดงตัวอย่างที่ดี เพราะเราต้องเอาสิ่งที่ดีๆ ให้ดังกว่าสิ่งที่ไม่ดีให้ได้ค่ะ คนดีความดีจะต้องดังกว่าคนส่วนน้อยที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องใช้พลังของคนดีๆ พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมารวมกันให้หมดทุกรูปเลยค่ะ ต้องมาให้ได้นะคะ งานนี้ถ้าเราปล่อยไปแบบนี้นะคะ ไม่งั้นต่อไปเนี่ยไม่มีศาสนาพุทธให้เราได้ทำกันแบบนี้อีกแล้ว ถ้าเกิดต่างคนต่างอยู่มันก็เหมือนกับว่าเหมือนกับอินเดียสมัยก่อนเลย อย่างที่ประเทศอินเดียสมัยก่อนเนี่ยต้นทุนคือพระอรหันต์เต็มแผ่นดินด้วยซ้ำอะค่ะ แล้วต้นทุนของแผ่นดินเราคือแบบไม่ได้เท่ากับอินเดีย เพราะฉะนั้นต้องมารวมกันต้องมาช่วยกัน พระทุกรูปโยมทุกคนต้องมาช่วยกันนะคะ พระต้องเป็นแสนแสนรูป โยมต้องเป็นล้านต้องมารวมกันให้ได้ในวันที่ 22 เมษายนนี้ มาเป็นพลังของพุทธบริษัท 4 มาช่วยกันฟื้นฟูกอบกู้ ยอยกพระพุทธศาสนาของเราให้อยู่คู่ผืนแผ่นดินไทยนะคะ ตราบถึง 5,000 ปีค่ะนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปมาร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตรแล้วก็บทรัตนสูตรนะคะ และให้พรญาติโยมพร้อมๆกัน
ในวันที่ 22 เมษายนนี้ เวลา 2 ทุ่ม 2 นาที ผ่านทางออนไลน์ค่ะ พระคุณเจ้าที่รับนิมนต์เมตตาคลิกลิงก์ที่ด้านบนวิดีโอนี้ หรือแอดไลน์ ID @7000 ตำบลแล้วเพิ่มเพื่อนในไลน์มาได้เลยค่ะ
แล้วทักทีมงานมาได้เลยนะคะ มาเป็นพลังของพระภิกษุสงฆ์มาเป็นพลังผู้นำของพุทธบริษัท 4 ที่ในวันที่ 22 เมษายนนี้ที่เราชาวพุทธทุกคนจะมาช่วยกันฟื้นฟูกอบกู้พุทธศาสนา มาช่วยกันทำให้ข่าวที่ดีๆสื่อที่ดีๆของศาสนาพุทธของชาวพุทธเราของพระสงฆ์เนี่ยดังกว่าสื่อที่ไม่ดีให้ได้ค่ะกราบนมัสการค่ะ